สวัสดีครับ ผมเอกครับ พนักงานร้าน TANKstore ประจำสาขา Emporium วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์บางตัวของทางร้าน เช่น Sea to Summit กับ Light My Fire เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการเดินทาง outdoor ในยุคนี้เป็นอย่างมากครับ เดี๋ยวเรามาชมผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกกันเลยนะครับผม แท่งนี้เรียกว่า Fire Steel เป็นแท่งแมกนีเซียม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว flint ตัวขีดที่จะมาพร้อมกัน ตัวนี้จะเป็นรุ่น Army เป็นแท่งที่โตมาก เป็นแมกนีเซียมที่โตมาก Fire Steel เนี่ยดีตรงที่ว่าเวลาเปียกน้ำมันยังมันยังขูดติดไฟได้ ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นไม้ขีดเนี่ยมันก็จะไม่สามารถติดไฟไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ปริมาณของไฟก็จะออกมา สามพัน องศาครับผม ตัวนี้ดีเป็นนกหวีดได้ด้วยนะครับ เสียงดังเสียงดังมาก ตัวนี้เป็นไม้ติดไฟเรียกว่า Tinder Stick ไม้ตัวนี้ข้อดีของมันคือมันมีปริมาณเรซินหรือปริมาณน้ำมันที่อยู่ในเนื้อไม้ที่สูงมาก ง่ายต่อการติดไฟแล้วก็ติดได้นาน เดี๋ยวจะลองอชุบน้ำดูว่าในกรณีมันเปียกน้ำแล้วเนี่ย มันยังติดมันยังติดไฟได้อยู่หรือเปล่า น้ำอยู่มีน้ำติด มันเปียกน้ำหรือมีความชื้นจากสภาพอากาศข้างนอกไม่มีผลต่อมัน ตัวนี้เปียกน้ำอยู่แต่เราจุดติดนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอันหนึ่งก็คือ Tinder Dust ก็คือเป็นผงของไม้ชุบน้ำมันตัว Tinder Stick ตัวนี้ ในกรณีไม่ต้องเสียเวลาขูด แล้วจุดไฟได้ง่ายเลย เรามีผงตัวนี้อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องกันน้ำตัวนี้นะครับของ Light My Fire เช่นกันครับ เราเปิดออกมาตรงนี้ก็จะมีผงเป็นผงตัวนี้ เราก็เขาแพ็คซีลอย่างดีกันน้ำก็โรยลงไปนะมาถึงอุปกรณ์ย่างอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Grandpa Fire Frog หลายท่านมาที่ร้านสงสัย เจ้าตัวนี้ทำหน้าที่อะไร มันเป็นอุปกรณ์เสียบเสียบย่าง เสียบเข้าไปใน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 สิ่งที่เราจะย่างแล้วมันไม่หลุด ตัวนี้จะมีงอขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะล็อกสิ่งที่เราจะย่างแล้วไม่ให้หลุด เราเราหาเราหาไม้มาไปตรงนี้เพื่อให้มันล็อกอ่าอยู่ละแค่นี้อยู่ละอ่าแล้วเราก็มาเสียบกับไส้กรอกย่าง ในกรณีที่มาท่านเดียวก็เสียบไปเลยครับเนี่ยนี่ก็จะมีตัวล็อกไว้อยู่ ตัวนี้ไม่ให้หลุดไม่ให้หลุดง่ายอ่าในกรณีถ้าเรามากันหลายคน แล้วเดี๋ยวจะทำทานกันไม่ทัน นี่เราเสียบเข้าไปเลยสองชิ้น ไม่หลุดครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีหักงอตรงนี้เพื่อจะล็อกสิ่งที่เราจะย่างพวกมัชเมลโล่พวกไส้กรอกมาเราลองดูนะครับ ไม่หลุดครับไม่หลุด โอเค ตัวนี้เป็นอ่างอเนกประสงค์ครับผม เรียกว่า Kitchen Sink ของ Sea to Summit ตัวนี้มีปริมาณ ยี่สิบ ลิตร แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีปริมาณ ห้า ลิตรและ สิบ ลิตรด้วย เบา คุณสมบัติพิเศษคือเบาแข็งแรง สต็อกน้ำได้เยอะ อเนกประสงค์คือใช้ทั้งล้างอุปกรณ์ครัว รวมถึงการซักผ้า แล้วก็สต็อกน้ำไว้ทำกิจกรรมอื่นๆได้ พกพาง่าย แพ็คอยู่ในถุงเล็กๆตัวนี้ มีเชือกดึงง่ายๆ ตัวนี้ออกมาซิปแข็งแรงมาก แพ็กเกจตัวนี้แข็งแรง พกพาไปไหนแบบสบายเล็กๆ การพับเก็บก็ง่ายนะครับ พับเป็นวง กางออกมาก็มีเป็น โครง โครงลวดไว้ตั้งขอบ ได้แข็งแรงใหญ่ มีหูจับสองด้าน มีซีลตะเข็บอย่างดีแข็งแรง ถังตักน้ำพับได้ Folding Bucket น้ำหนักเบา ยี่สิบ ลิตร ตัวนี้ บรรจุอยู่ในหีบห่อที่เล็กกระทัดรัด แข็งแรง แพ็คไปเที่ยวได้สบาย คุณสมบัติก็คือใช้เก็บน้ำไปตักน้ำไปตักน้ำมา เพื่อที่จะมามาใส่เจ้าตัวซิงค์ตัวนี้อีกทีหนึ่งหรือว่าตักน้ำไว้สต็อก เวลาไปทำกิจกรรม ต่างๆ เช่นเอาไว้อาบน้ำ เอาไว้ราดรดกองไฟเพื่อดับไฟ ตั้งได้ด้วยตัวมันเอง คือน้ำจะดันออกข้างๆ ให้เขา พยุงตัวได้ด้วยตัวเขาเอง แข็งแรงด้วยการตัดเย็บ ตรงนี้อัดความร้อน ซีลตะเข็บอย่างดี แล้วที่สำคัญคือเขามี มาตรวัดที่ที่เป็นลิตรนะครับผม ครับ ชุดนี้เป็นชุด meal kit นะครับผม ในนี้ก็จะมีหกชิ้นอยู่ใน อยู่ในนี้ประกอบไปด้วย คือตัวมันเองที่เป็นจาน ลักษณะของจาน ลักษณะของชาม ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นรองตัด หรือว่าเอาไว้สะเด็ดน้ำเวลาเราล้างผัก แล้วก็ ตัวนี้ ก็จะเป็นในลักษณะของถ้วยซุป หรือว่าถ้วยชงกาแฟ ส่วนในนี้ก็จะมีอีกเป็นถ้วยหนึ่งไว้ใส่ พวกแกงหรือซุปกันน้ำได้ ตัวนี้กันน้ำ นี่เขามีสายห้อยมาให้เพื่อจะไม่ให้หายจากกัน นะครับอำนวยความสะดวกแล้วก็มีช้อน ช้อนที่เป็นส้อมเป็นเป็นเป็นมีดตัวตัดมา แล้วก็อีกชุดหนึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกอำนวยความสะดวกมากขึ้นก็เป็นชุดช้อนอลูมิเนียม aircraft alloy ของ Sea to Summit นะครับ ก็จะมีเป็นมีดช้อนแล้วก็ส้อมพวกนี้แข็งแรงแข็งแรงมากเบาเน้นเบาแข็งแรงเจาะรูไว้เพื่อให้เพิ่มความเบาของเขาครับ เดี๋ยวเรามาล้างกันในนี้เลยนะครับ สะดวกมาก Kitchen Sink นี่ทำประโยชน์ได้ได้ได้เยอะหลายๆอย่างเลยครับผม อันนี้เราก็เตรียมผักมานะครับ หั่นผักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล้างผักเดี๋ยวเรามีที่ตัวสะเด็ดน้ำตัวนั้น ครับผมมันเป็นทั้งแผ่นรองตัดแล้วก็ตัวสะเด็ดน้ำได้ด้วย นะครับ แล้วก็ใช้ฝาตัก ง่าย แล้วก็ล้าง เราก็ใช้แผ่นตัวนี้ ซึ่งเป็นแผ่นรองตัดได้ แล้วก็แผ่นที่สะเด็ดน้ำจากนั้นเราก็กดไว้ นะผมเทน้ำออก โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมา ทดลองดูกับไส้กรอกของเรา นี่มีมีสองมีสองตัวช่วยให้เรานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะหั่นได้ด้วย อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นดู ตัวนี้หั่นได้นะครับ คมนี่ ได้ตัวนี้ อันนี้เป็นแผ่นรองตัดนะครับ เมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้นะครับ เอาละครับ หลังจากได้สลัดมาแล้วนะครับผม เราก็จะ รับประทานกันอ้อแต่แหมมันน่าจะขาดรสชาติไปนิดนึง มีครับนี่ครับ กล่องใส่เครื่องปรุง spice box เปิดง่ายครับ ใช้งัดออกมา นี่ ตัวนี้กันน้ำนะครับผม มีสามช่อง เราจะเซต เครื่องปรุงอะไรใส่ไปก็ได้ ตัวนี้จะกันน้ำ ก็โดยตัวนี้จะเป็นยางนะครับผม อาศัย ฟันตัวนี้กดเพื่อจะกันน้ำไม่ให้ไหลออกมา ใส่เป็น ของเหลว เป็นน้ำปลาหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ เสร็จมาแล้วก็ ครับ เท อ่าเราก็จะได้รสชาติมา ตัวนี้ เค็มๆ อร่อยดีนะครับนะครับอ่าหลังจากทำอาหาร ใส่ชามอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะล้างอุปกรณ์ ครับผม ตอนนี้เรามีน้ำยาอเนกประสงค์ ครับผมจาก Sea to Summit ตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ทำความสะอาด น้ำยาตัวนี้สารพัดประโยชน์มาก ตั้งแต่อาบน้ำสระผมซักผ้าล้างจาน ทำได้หมดเลย นะครับ แล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ที่สำคัญที่สำคัญคือ หลังจากอาบน้ำแล้วเนี่ยเขามีกลิ่นของตะไคร้หอมเนี่ย ป้องกันยุงด้วยนะครับ ตัวนี้อเนกประสงค์มาก ใช้กับน้ำเค็มได้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองล้างดู โอ้น้ำยาตัวนี้มีความเข้มข้นสูงมาก ล้างไม่มีคราบมันติดเลยนะครับ โอ้สะเด็ดน้ำแล้วไม่มีคราบมันเลยนะครับ Kitchen Sink มีประโยชน์มากตอนนี้เลยนะครับ ใช้ล้างใช้สต๊อกน้ำก็ยังอยู่อย่างนี้น้ำยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ดีครับหลังจากประกอบอาหารเสร็จแล้วจุดไฟเราควรจะดับไฟด้วย เราตักน้ำจาก Kitchen Sink เนี่ยแหละครับ ที่เรา ล้างเมื่อกี้ไม่ให้เสียประโยชน์ นำกลับมา ดับไฟได้ด้วย ดับให้เรียบร้อย ขอบพระคุณครับที่ติดตามชมการแนะนำผลิตภัณฑ์ของทางร้าน ในโอกาสหน้า เราจะมีผลิตภัณฑ์จากทางร้านในตัวอื่นมาแนะนำ ในโอกาสต่อไป ขอบพระคุณครับ